ต้นคริสติน่าป้าบอกแล้วนะคะ FC
แต่ว่า
ซื้อมันก็ซื้อมวนแต่ป้า
นี้มันกินไม่ได้เนาะ
ซื้อมวนได้
นอโอ้
เพื่อนเพื่อน มันจะมีดอกไหมครับต้นนี้
แรงป่นปลาแล้วมาเอานี่เด้อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
มีแต่ใบสวยใช่ไหม
แต่เราต้องตัดแต่งกิ่งมันตลอดเพราะมันจะขึ้นสีแดง
นี่ไงใบมันจะสวยแบบนี้บอกป้า ใบเป็นสี
ฮะ
อ๋อมันจะเป็นสีแดง
แดงแบบนี้บอก
ใช่ยอดเป็นสีแดงยิ่งตัดยิ่งแดงยิ่งตัดยิ่งแดงเพราะฉะนั้นเราต้องตัด
อ๋อยิ่งตัดยิ่งแดงยิ่งสวย
แต่กิ่งเล็กนะไม่ตัดกิ่งใหญ่ออกเรียบร้อยแล้วนะ
หมายถึงเรามาตัด
ตายแล้วได้ซื้อแทนป้าเลย
ไหนมันไม่แดงเราก็ตัดออกตัดออกโอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปตัดนี้ไม่ได้นะ
้ ครับ
ปรับ
ตัดนี่มันก็จะขึ้นมาอีกไงป้า
นะ
เป็นหน่อเป็นหน่อขึ้นมาเพิ่มอีก
มันก็สั้นไงต้องปรับใครตัดผิดต้องปรับ
ป้าบอกว่าคริสติน่า ชื่อเพราะมากเลยนะ
เทียน่า
ฮะ
เนี่ย
เทียน่า
กิ่งเล็กๆมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คิดเทียน่า ป้าบอกเมื่อกี้นะ
เราต้องไม่ให้มันสูงเกินไป
คาริสติน่า
ต้องให้มันเสมออยู่ประมาณนี้
ป้า
คาริสคาริส
หรือต้นชัยชนะ
ป้าคะป้าบอกเมื่อกี้เองลืมแล้วต้นนี้ยังก่อนต้นนี้ยังก่อน
ฮะ โก้ ไปซื้อโกโก้มากินเจ้าน่ะ ถ้าไม่ซื้อโกโก้มาไม่บอก
จำไม่ได้แล้ว
ซื้อไปเลยโกโก้หนึ่งกล่อง ถ้าซื้อเสร็จแล้วค่อยมาหาป้า
เออ
รู้แต่ว่าคริสติน่าอะไรนี่แหละ
นั่นไง
ไม่ใช่อากิล่านะ
พอบอกให้ซื้อโกโก้หน่อยจำได้
เออ
กลัวไงกลัวได้เสียตังค์ซื้อ
ไม่ได้เสียมีอยู่
นั่น
นั่นไงก็บอกแล้วอย่าให้ใครพูด
ป้าเอ้ยป้าสมองคนแก่ ใบมันสวยมากตอนแรกอะมองมาคิดว่าผักเม็ก
อ่ะก็ระบอกแล้วพัน ได้เวลายัง
เดี๋ยวฝนมันจะตกมาอีกรอบหนึ่ง
แปลระบอก มันยังต้องหมดเลยตัว
จ้าแต่ว่าจัดผลไม้ให้แล้ว จ้า จัดผลไม้ให้แล้ว โอ้นะย่าได้ช็อตเด็ดย่าได้ช็อตเด็ดแล้ว
ป้า ป้าป้า มีการได้อย่างสอดเด็ด
ตอนนี้นะคะใบยางก็จะพาป้าแตน
ป้าพาป้าแตนคอยไปดีๆเด้อเจ้า
ไว้ใจได้
ใบยางพาป้าแตนคอยไปดีๆนี่เด้อ เจ้าต้องเบิ่งป้าแตนดี
กลัวสิได้ไปสงสัยเขาเจ้ากินปลาเบิดนี่จากแล้ว
โอ้ยไปกินอยู่ใส่นอเนี่ยนอ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะแล้วก็สวัสดี FC ในช่องมนโอมด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่บ้านพี่ชัยนะคะก็ทุกคนก็เดินไปก่อนหมดแล้วแต่ป้ามาดูช่างนะคะปลูกต้นไม้ตรงนี้นะคะทุกคน
เดินทางไป หมดแล้วเหลือแต่ป้ากับใบยางกับพัน
ไปหมดแล้วเหลือแต่ป้า มีป้าอย่างนอกิน
ต้นนะคะต้นคริสติน่าเขาบอกว่าอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าต้น แห่งชัยชนะนะคะ
อืม
อันนี้ก็ นี่
ต้นแห่งชัยชนะป้าบอกนะคะ
ผิวเลยนะคะก็ ถ้าหากว่า
คริสติน่า
ต้องการให้มันออกแดงนะคะก็จะตัดแต่งตรงนี้นะคะตรงปลายเล็กๆตัดแต่งปั๊บออกตรงนี้
ประมาณนี้ครับคลิปนี้นะครับ FC
พอมันขึ้นใหม่มันก็จะเป็นสีแดงถ้าเรายิ่งตัดเยอะมันก็จะยิ่งแดงเยอะใช่ไหมคะ
คลิปต่อไปครับ
แต่ถ้ายูทูบเบอร์คนไหนนะคะเห็นคลิปนี้นะป้าเป็น หลักฐานพยานถ้าใครตัดกิ่งใหญ่นะคะเราจะปรับนะคะเพราะว่าอะไร นะเพราะว่าทำให้ต้นไม้เรา ขึ้นช้ากว่าเดิม
อันนี้ต้องบอกดาด้านะคะป้า
จะบอกวิธีการตัดแต่ง
ต้องบอกป้าดาด้านะป้าเด้อ
วิธีการตัดแต่ง
ตัดก็ตัดโคนแล้วเนาะ
ตัดโคนก็เตรียมตัวเลยนะคะทุกคน
เตรียมตัว
ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกันเพราะว่าต้นใหญ่มันมีไม่เยอะนะคะก็เลยเอาเล็กใหญ่ผสมกัน
ซื้อต้นใหม่มาลง
กระแตงต้องให้กระแตงไหนเนี่ยคนให้กระแตงไม่ใส่
ตัดยอดยังเหลือเยื่อใยแต่ตัดใจไม่เหลืออะไร
เราก็ จะเดินทางไปที่
ป้าบอกว่ายังไงได้ยินไหมเพื่อน ถ้ายูทูบเบอร์คนไหนตัดกิ่งนี้
เป็นไม้ประดับไม่ใช่ไม้
500 บาท
แต่ว่า
เงินลำเราไม่มีเหลือ
แล้วก็ ต้นมันทนแดดหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวอยู่ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็
อันนี้ มันเหมือนผักขเม็กเราก็ว่าผักขเม็ก
ตอนแรกคิดว่าผักเม็กนะนี่
ถ้าไม้ดอกก็จะเป็นเฉพาะหน้าหนาวจะสวยนะทุกคนก็เลยใช้ไม้ประดับเอา
เพราะว่ามันไม่ได้ผิดกับต้นผักขเม็กเลย
ตอนแรกยายเดินมาเอาผักเม็กมาปลูกเหรอ
ค่อยว่าต้นผักขเม็กแน่นอน
ไปลุงพล คุยกับภาษาอะไรหรอบอ
ไปแล้วใบยางนะคะ ใบยางพาป้าไปแล้วนะคะ โอ้โห
ซุปเปอร์แมนของเรานะคะทุกคนวันนี้ซุปเปอร์แมนของเรา
ประตูอัตโนมัติ
โอ้โห
โอ้โห เสื้อกระแดง
กรุณาสุขครับ
มาทุกคน
เสื้อแดงกางเกง
เราจะพากันซิ่งไปที่ไหนนะคะ
ฮะ กางเกงลายด้วยดิ
นะ
โอ้ไม่ธรรมดาเด้อ
นี่ทุกคน
รถนี้มันเป็นแอร์ธรรมชาตินะป้า
แอ
แอร์ธรรมชาตินะ
ร์ธรรมชาติโล่งๆนะป้า
ป้าชอบ นะ
โล่งๆ
แอร์ธรรมชาติเนี่ยยิ่งสบายลมพัดสบายอุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ป้าดป้าใหญ่พัน
ว้า
จะเอาอะไรไปวาง
ดูทุกคน
ฮะ
ล่อใจป้า
ป้า
ว้ายมีแบงค์ 500ป้าของ
โอ้
โอ้
ผม
มองว่างเงินเรา
ป้าของผม
ป้า
คือว่าง
อันนั้นน่ะ
โพดว่างโพดแท้หาเงินของผู้ใด
เห็นว่ามีหลายกับโซ่ป้าเนาะ
ของผม
ใส่กระเป๋าไว้เนี่ยใส่กระเป๋าป้าเพราะว่าจะเอานวดมันขึ้น
ฮะ เห็นว่ามีเยอะกับโซ่ป้าเลยเนาะ
พี่อาชัยแกฝากไปซื้อสี
ป้าก็ฝากไปซื้อสี
ฮะ
แอดชัยฝากไปซื้อสี
ไปยืมมากับแอดลอม
พาไปซื้อสี อ้าวสิเป็นโทษท่านเราบาดเกือบเป็นโทษตัวนี้
แอดชัยฝากไปซื้อสี
เกือบให้เขาออก เกือบให้เขาออกดอกออกผลว่ะ ป้าทุกคนนะคะเดี๋ยว
โอเคค่ะป้าเดินทางปลอดภัยจ้ะ
เดี๋ยวผมตามดากไปป้า ขับตามหลังไปติดๆแล้วกันนะครับ
ที่ดีๆเด้อไทยบ้านนอก
นะครับ FC
ใจนะคะทุกคน
เดี๋ยวขับรถสักครู่หนึ่งนะครับ
ยังมาถึง8 นาทีอยู่ ไทยบ้านนอกบอกว่ายังไม่ถึง8
ลุยทุกคน ฮะลุยอยู่บ่ ลุยเลย ฮะมันยังอีก ไอ้ไอ้ละแน่หมุนกระจกรถ
เราเก็บไว้เวลาเขาปิด
อุ้ยตายแล้วแต่มันนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขอบังดู
หมุนแล้วต้องเก็บไว้
อ๋อ
อ๋อ
คือระบบใหม่นะคะ ทุกคนกระจกรถเนี่ยนะคะ อันนี้คือแบบว่าจะหมุนขึ้นหมุนลง หมุนลงเสร็จแล้วก็ต้องเอามาเก็บไว้กลัวมันหาย หมุนจะหมุนขึ้นก็ต้องเอามาต่อใหม่ ก็กลัวมันหายนะคะทุกคนนี่คือที่หมุนกระจกโดยเฉพาะนะคะทุกคนซิ่งไปเลยงานนี้
เวลาเขาปิดมันจะกระเด็นออก
อุ้ยคักแต่เจ้ารถเจ้า
อ่ะเอาไว้
มันปิดดัง
เอานะ
มันต้องปิดดังเพราะว่าถ้า
มันต้องปิดดัง
ประตูมันจะรุดเดี๋ยวปิดก่อน
โอ้
ถ้ามันไม่ดังมันไม่เข้าใช่ไหม
เข้า
โอ้โหว่าแล้ว
ถ้าปิดดังแล้วมันหลุดพวกเห็นยังไงบ้าง
ถ้ามันบอกเขามันจะหาอยู่
อ๋อเดี๋ยวอ่านอยู่โอ้ยปิดไฟเมื่อกี้
แต่ตรงนั้นปกติ
นี่สำหรับคลิปนี้ไทยบ้านนอกพาป้าไปซิ่งแล้ว ไปแล้วเดินทางปลอดภัย โอ้ยังจะเอาช็อตเด็ดอีก ป้าไปแล้วนะคะ ป้าไปซิ่งกับไทยบ้านนอกแล้วเด้อโอ้ยเนาะนี่นะคะ โรตีก็มาถึงนี่แล้วนะคะ กินอิ่มแล้ว สวยจังเลย ตอนแรกยายก็คิดว่าต้นผักเม็กแล้วสิเก็บมายอดแดงๆไปแจวน้ำพริกเป็นว่าป้าดข่อยก็ว่าแต่ยอดผักเม็กแล้ว ตอนแรก เห็นมันแดงๆว่าแต่ยอดผักเม็กเนาะมันก็คือผักเม็กอีหลีได้อล่ะ โอ้ยเหียหัว หัวเหียช็อตเด็ดช็อตเด็ดฝนก็ตกกลางวันนะ FC ฝนตกแล้วก็แดดออกนะเมื่อกี้นะโอ้ยนี่นะเยี่ยมสุดยอดเลยทำเร็วเนาะเสร็จเร็วมากเลย
เขาไปเรียนของที่ประเด็นเนี่ย
สวยมากนะคะ ดูดอกลั่นทมยิ่งสีไว้อีกสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปนำบ่ลืม
นี่ยัง
บ่